แล้วได้ยินเสียงกระซิบไหม อาจารย์ทรงถามต่อ ก้องชะงัก ใบหน้าซีดเผือด ลุงรู้ได้ยังไง มันไม่ได้ต้องการอาหาร แต่ต้องการพลังชีวิต อาจารย์ทรงอธิบาย เปรตหญิงนั่นกำลังดูดพลังชีวิตของเองทีละนิด จนกว่าร่างของเองจะไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้ว แล้ว แล้วผมต้องทำยังไง ก้องถาม น้ำเสียงสั่นเครือ เขาเริ่มเชื่อคำพูดของอาจารย์ทรงแล้ว เราต้องผนึกมันกลับเข้าไปในศาลนั่น ด้วยสายสิญจน์เส้นใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม อาจารย์ทรงตอบ แต่ต้องรอถึงคืนเดือนเพ็ญ ซึ่งก็คือคืนนี้ เมื่อพระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า ก้องและอาจารย์ทรงเดินทางมาถึงศาลเก่า ในมือของอาจารย์ทรงถือสายสิญจน์ม้วนใหม่และเครื่องประกอบพิธีต่างๆ คืนนี้อาจมีอันตราย อาจารย์ทรงเตือน เมื่อมันรู้ว่าเราจะจับมันกลับไป มันจะต่อสู้อย่างสุดกำลัง ก้องพยักหน้ารู้สึกกลัวแต่ก็ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเอง ขณะที่อาจารย์ทรงเริ่มท่องคาถา ลมเย็นที่พัดมาแต่แรกเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นพายุ ก้องรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่าง ขอกินเถอะ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบกาย แต่ครั้งนี้มันดังชัดเจนกว่าเดิม ก้องหันไปมองรอบๆ และเห็นร่างของหญิงสาวผอมโซลอยอยู่ในอากาศ ผมยาวสยายปกคลุมใบหน้าซีดเผือด แต่เขายังสามารถเห็นดวงตาลึกโบและริมฝีปากที่แห้งแตกจากความหิวโหย เอ็งต้องกลับไป อาจารย์ทรงตะโกนขณะเหวี่ยงสายสิญจน์ไปในอากาศ มันพุ่งไปพันรอบร่างของเปรตหญิงทันที เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พยายามดิ้นรนให้หลุดจากพันธนาการ ดวงตาของเธอจับจ้องมาที่ก้อง ราวกับว่า